ประโยชน์ของการปล่อยวาง การยึดมั่นถือมั่น เป็นสิ่งที่เราทำกันมาอย่างนับภพนับชาติไม่ถ้วน จึงเป็นเหตุให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดมาจนกระทั่งบัดนี้ เพราะสิ่งใดๆในโลกล้วนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ และไม่มีใครในโลกบังคับบัญชาให้คงที่ได้ เราจึงไม่ควรไปยึดไปเกาะเอาเป็นที่พึ่งที่ระลึกอย่างจริงจัง เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นเครื่องอาศัยแค่นั้น ไม่ใช่ที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง เพราะสิ่งเหล่านี้มีความพร่องในตัว มีการเกิด แก่ เจ็บ และตาย ไม่เที่ยง หากใครขืนไปยึดเอาไว้ ก็ไม่มีประโยชน์ ไม่เป็นสาระ หากเราคิดได้อย่างนี้ ความรู้สึกปล่อยวางของเราก็จะเกิดขึ้น ความฟุ้งซ่านก็จะลดลง ใจของเราจะสงบได้อย่างง่ายดาย ซึ่งจะมีผลมากต่อการปฏิบัติธรรม จะทำให้ผลการปฏิบัติธรรมของเราดีขึ้น เราจะสามารถแสวงหาสัจธรรมในตัว แสวงหาสิ่งที่เป็นของจริง เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของชีวิตมนุษย์ นั่นคือพระรัตนตรัยภายใน และเมื่อเข้าถึงสิ่งนี้แล้ว เราจะพ้นจากทุกข์ทั้งหลาย จะมีความสุข ความสดชื่น เบิกบาน มีความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ทุกๆคน เลิกเบียดเบียน รบราฆ่าฟันกัน และสันติสุขของมวลมนุษย์ก็จะบังเกิดขึ้นในที่สุด